เนี่ยอย่างตัวใหญ่เท่าไหร่ตัวนั้น
เริ่มต้นที่20,000ครับ
เริ่มต้นที่ 20,000อันนี้คือส่วนมากแล้วจะสั่งตามสั่งหรือเปล่าตัวใหญ่
ครับผม ไม่อันนี้ทำขายหน้าร้านได้เลย มายกได้เลยครับ ครับผม
ทำ
ยกได้เลยครับ
เริ่มต้น20,000
ถ้าตัวใหญ่นะ15,000ก็มีพี่มันมีหลาย step หลายเวอร์ชันนะครับ แล้วแต่ของด้วย
อย่างพวกเครื่องเล็กๆประมาณนี้เท่าไหร่
เริ่มต้นที่4,000
เริ่มต้นที่4,000นะจะได้บอกลูกค้าเพราะว่าลูกค้าถามเยอะเลย
ได้ครับผม
ราคาเริ่มต้นยังไงเอาเบอร์โทรบอกเบอร์โทรนิดนึง
เบอร์โทรก็ 0813068418 นะครับ
อ๋อครับผมนะติดต่อเยอะ
เพจเฮียอ้วนเครื่องเสียงเพจเฮียอ้วนเครื่องเสียง
ขอบคุณครับนะครับวันนี้อยู่ตลาดนัดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมีหลายขนาดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูขนาดนี้ดีกว่า เขาบอกว่าเริ่มต้น20,000นะครับตัวใหญ่นะ
ที่ไหนบอกได้นะพี่
โอเคครับ <laughs> อยากมาชมสินค้าก็มาที่ตลาดนัดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับท่านผู้ชม หลายท่านถามว่าขายอยู่ที่ไหนบ้างเขาไปขายหลายตลาดมากนะครับคือตลาดนินจาก็ไปตลาด ตอนเช้าตลาดนครปฐมก็ไปนะครับตลาดณวัด ไร่ขิงนะครับก็ไปนะครับหลายที่นะครับ แต่วันนี้อยู่ที่ตลาดนัดเบิร์ดคลองถมราชบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านเครื่องเสียงของ เฮียอ้วนนะครับเป็นลำโพง คาราโอเกะ DIY นะครับกำลังนิยมเลยตอนนี้นะขายดิบขายดีนะครับ
มันก็จะเหมือนลูกนี้แหละแต่มันแค่
เฮียอ้วนสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
คนละสูตรกัน
เดี๋ยวดู
USB driver mode.
ทั้งที่เรา
ก็เป็นลำโพงบลูทูธนะครับป้ายหลบไปทางโน้นนะ ป้ายหลบไปทางโน้น
AUX mode.
จ้าเดี๋ยวเก็บไว้ให้
<laughs> ตัวใหญ่นะโอ้โหเนี่ยตัวใหญ่เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี้ย โอ้โหเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย นะครับก็มีหลายราคานะครับท่านผู้ชม ร้านนี้เขาขายเครื่องเสียงแนวลำโพงบลูทูธลำโพง DIY นะครับ ตามสั่งนะครับหรือว่าจะ